สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะ เราอยู่กันกับคลิป random นะคะ ดวงความรักนะของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ วันนี้เราอยู่กันกับคลิปพิเศษนะคะ ใครที่กำลังจะเข้ามานะคะ ขอโทษนะ อยากให้คุณยกโทษให้อภัยนะคะ แล้วก็อยากที่จะขอโอกาสจากคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาขอโทษคุณในเวลานี้นะ พลังงานขึ้นมาเป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือสามารถติดตามรับชมได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่า เรื่องราวพลังงานเนี่ยตรงกับเรื่องราวของตัวเองก็นำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันดูได้เนาะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดูกันนะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ สิงห์ ธนูค่ะ ในช่วงเวลานี้นะ มีพลังงานนะคะ หกไม้เท้าขึ้นมา เด็กถือเหรียญค่ะ The Hierophant นะ The Moon ค่ะ แล้วก็ The Devil นะคะ ช่วงเวลานี้มนว่าคุณมีพลังงานอะไรบางอย่าง ซึ่งเหมือนเป็นความสัมพันธ์อะไรที่เรารู้สึกว่าตัดกันไม่ขาดนะคะ หรือมีแรงดึงดูด มีสิ่งเร้าบางอย่างเนาะ มารบกวนจิตใจคุณในช่วงเวลานี้ เห็นว่าชาวธาตุไฟพยายามอยากที่จะปล่อยวาง กับเรื่องราว กับปัญหาที่เราพบที่เราเจอนะคะ พยายามที่จะทำใจให้สงบให้นิ่งขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าปัญหาที่คุณเจอตอนนี้คุณอยากวาง อยากปล่อยวาง อยากได้ความรู้สึกที่แบบมันเคลียร์ หรือว่าหาข้อตกลง หาดีลร่วมกันได้ หรือมีอะไรที่เป็นแนวทางออกที่ดีนะคะ ไม่อยากที่จะเก็บมาแบบว่าฟุ้งซ่านในความรู้สึกหรือความคิดแล้วนะคะ เอ่อ มีพลังงาน The Moon ขึ้นมาเนาะ เหมือนกับเราก็อาจจะยังมีความวิตกกังวลอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งมนมองว่าเป็นพลังงานที่โยงกับไพ่ใบนี้ The Devil นะคะ น่าจะเป็นสิ่งอะไรที่ยังเป็นพันธนาการกับคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะ เรื่องที่คุณรู้สึกคิดมาก หรือว่ารู้สึกวิตกกังวลเกิดขึ้นมาในความรู้สึกนะคะ โอเค ทีนี้เนี่ยเห็นถึงพลังงานว่าในช่วงเวลานี้น่าจะมีเกณฑ์ในการที่อยากเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะ หลายๆคนอาจจะเริ่มต้นในเรื่องของธุรกิจการงาน หรือว่าอาจจะเริ่มต้นในเรื่องราวของการพูดคุยทำความรู้จักกับใครบางคนที่จะเข้ามา แล้วก็รู้สึกว่าเป็นพลังงานของการ ต่อยอดในเรื่องราวของความสำเร็จ โอกาส การพัฒนาความมั่นคง การพยายาม ความอดทน ในการที่จะไปสู่จุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายที่เราได้แพลนหรือตั้งใจเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ มีพลังงานแบบนั้น ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานของชาวธาตุไฟนะในช่วงเวลานี้นะ เป็นอย่างไรอีกนะคะ มาดูกันนะ พลังงานของชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นอย่างไรอีกคะ มีพลังงาน King of Swords นะคะ ราชาถือดาบ โอ้หกถ้วยค่ะ ขึ้นมานะ สามดาบค่ะ แปดดาบนะคะ แล้วก็มีไพ่ The Empress นะคะ มนว่าช่วงนี้ชาวธาตุไฟมีพลังงานการ healing นะคะ การเยียวยา การที่มีความรู้สึกว่า มันเหมือนมีข้อจำกัด มีเงื่อนไขบางอย่างแหละ แต่ตัวคุณในช่วงเวลานี้ค่ะ เหมือนเป็นโอกาสในการที่จะ เหมือนอยากในการที่จะมีการแบบชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นเนาะ ในเรื่องของเป้าหมายการกระทำต่างๆ อยากฟื้นฟูตัวเอง อยากที่จะแบบผ่านพ้นในจุดนี้ในเรื่องราวที่มันแบบผิดหวังเสียใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มนว่าพลังงานคุณเหมือนกับคนที่อยากเติมเต็มชีวิตให้มันแฮปปี้มีความสุขสมบูรณ์ในทุกๆด้านทุกๆมิตินะคะ ความสุขสมบูรณ์ในชีวิตหรือว่าอะไรที่มันเป็นความชัดเจนน่าจะเป็นสิ่งที่คุณกำลังต้องการในช่วงเวลานี้หรือเป็นเป้าหมายของตัวคุณนะ ซึ่งมนมองว่าหลายๆคนนะมีพลังงานเกี่ยวข้องกับสิ่งเก่าๆด้วย สิ่งเก่าๆที่เคยทำให้คุณเจ็บ ทำให้รู้สึกว่าผิดหวังเสียใจอะไรแบบนี้ค่ะ ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่พยายามจะ healing heal ใจตัวเอง ให้อยู่ในจุดที่โอเคมากขึ้น ไม่ไปคิดมากถึงเรื่องราวสถานการณ์ตรงนั้นนะนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานนะคะของคนที่เขาอยากจะเข้ามาขอโทษนะคะ ขอโอกาสจากคุณเนี่ย พลังงานของเขาในช่วงเวลานี้เป็นยังไงนะคะ คนที่อยากจะเข้ามาขอโทษขอโอกาสกับชาวธาตุไฟนะ มีไพ่พลังงาน The Wheel of Fortune ขึ้นมาค่ะ กงล้อแห่งโชคชะตานะ ห้าไม้เท้านะคะ Five of Wands เด็กถือถ้วยค่ะ พลังงานคนที่อยากจะเข้ามาขอโทษคุณชาวธาตุไฟใครคะ อ่า ห้าถ้วยขึ้นมาเลยนะ แล้วก็มีห้าเหรียญ พลังงานค่อนข้างชัดว่ามีลักษณะของคนที่เคยดีลเคยจบกันไป หรือว่าคนที่เขาอาจจะทำอะไรผิดพลาดกับคุณ รู้สึกเหมือนว่าในเวลานี้น่าจะมีความรู้สึกเหมือนขาดหายอะไรไป ไม่ได้รับการเติมเต็มในเรื่องราวของความรู้สึกนะคะ มันเหมือนกับเมื่อก่อนอาจจะเคยมีคุณ ช่วงเวลานี้ไม่มีแล้ว ความรู้สึกเขามันเหมือน เอ่อ ค่อนข้างโหวงๆอะไรประมาณเนี้ย มีความเหงา มีความเศร้าเกิดขึ้น มีความรู้สึกเสียดาย มีความรู้สึกเสียใจ เสียดายพลาดโอกาสอะไรไป น่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้ ในสถานการณ์หรืออะไรต่างๆที่ผ่านมา เพราะว่าห้าถ้วยขึ้นมา มนรู้สึกว่าเขาก็ยังจมอยู่กับเรื่องหรือสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตหรืออะไรที่รู้สึกว่าทำผิดทำพลาดไปอะนะคะ เป็นพลังงานของคนที่รู้สึกเสียดายเสียใจประมาณนี้นะ แล้วก็รู้สึกเหมือนขาดหายอะไรไปจริงๆอะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของพลังงานของเขาเพิ่มเติมนะ มนว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าชีวิตส่วนตัวในระดับหนึ่งเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยอยู่ในโมเมนต์พลังงานของการแต่งงานการมั่นหมายก็ได้พลังงาน Celebrate ขึ้นมาเนาะ แล้วก็มองว่าในมุมมองของเขาตอนนี้อาจจะอยู่ในจุดของการที่คุณกับเขาน่าจะเคยได้เริ่มต้นพูดคุยกันไปบ้างแล้ว คือแบบว่าหมายถึงว่าเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปแล้วนะคะ ไม่ใช่พลังงานแบบว่า เอ่อ เพิ่ง เพิ่งเริ่มรู้จักกันอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะ คือเป็นพลังงานที่แบบว่ามันมีความรู้สึกถึงตรงนี้อะนะคะ มีพลังงานห้าไม้เท้าแล้วก็ Wheel of Fortune ขึ้นมาเนาะ การเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ อีโก้ความมั่นใจในตัวตนคือค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว มนว่าพลังงานเขาค่อนข้างเป็นคนที่ เอ่อ มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็อาจจะมีทิฐิด้วยในบางคนนะคะ คือมีมุมมองของปัญหาความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยพลังงานในช่วงเวลานี้ มนว่าเขาก็ยังเป็นตัวเขา ยังมีการยึดมั่นถือมั่นกับเรื่องราวสถานการณ์อะไรบางอย่างอยู่ด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ พลังงานเพิ่มเติม ลักษณะของคนคนนี้นะจะเป็นยังไงนะคะ มาดูกัน ลักษณะของคนคนนี้นะ คนที่กำลังจะเข้ามาขอโทษชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีไพ่ Temperance นะคะ Six of Wands โอ้ สิบถ้วยนะคะ The Magician Hierophant แล้วก็หนึ่งถ้วยค่ะ โอกาสเนาะ ลักษณะของคนคนนี้นะคะ มนว่าเขาเป็นคนที่ อ่า เหมือนกับมีพลังงานอิสระ ในช่วงชีวิตเขาในตอนนี้อาจจะมีจังหวะของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นด้วยก็ได้นะคะ มีพลังงานในรูปแบบของการเปลี่ยนงานโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ เอ่อ มีการยกระดับคุณภาพชีวิตไปอีกระดับหนึ่งเนาะ คนคนนี้นะคะ มนว่าเขาค่อนข้างเป็นคนใจเย็นเหมือนกัน แล้วก็มองว่านะลักษณะเนี่ยเหมือนกับคนที่มีความมุ่งมั่นกับในเรื่องของการงานความมั่นคงในชีวิตนะคะ เป้าหมายการประสบความสำเร็จนะ แล้วก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยอะ เป็นคนที่ เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ มีทักษะเฉพาะด้านเฉพาะทางนะคะ อาจจะทำอาชีพหรืองานที่เป็นแบบว่าสายงานเฉพาะแบบนี้ก็ได้นะ อ่า มนว่าเขาเชื่อเรื่องในกฎของแรงดึงดูดด้วยอะ มีความรู้สึกว่ามันมีการ manifest อะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็พลังงานลักษณะของคนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่มีความอบอุ่นนะคะ คนที่เขาอยากจะเข้ามาขอโทษคุณเนี่ยนะ มีความเป็นคนที่แบบว่าเรียกว่าไอ้เต้าไมโครเวฟอะไรประมาณเนี้ย คือให้ feeling ความอบอุ่น แล้วก็ถ้าแบบว่าเขาอยู่ใน feeling ดีๆอะ คือคุณจะรู้สึกได้ว่าแบบเขาค่อนข้างเป็นคนที่ อยู่ใกล้แล้วแบบว่าค่อนข้างจะเป็นคนน่ารัก อืม มีลักษณะมีมุมอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็เขาเป็นโอกาสทางความรักอะ เออ ลักษณะเหมือนกับ คนที่กำลังจะขอโอกาส หรือว่าอยากที่จะขอโอกาสทางความรักอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีคุณสมบัติอะไรบางอย่างที่ตรงใจตรงสเปคคุณก็ได้นะ สำหรับก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มนขอดูหน่อยว่าคนคนนี้เนี่ย คนที่เขากำลังจะเข้ามานะคะ ขอโทษนะคะ ขอโอกาสจากชาวธาตุไฟเนี่ย เขาจะมีการ take action อะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ เขาจะทำอะไรให้คุณได้รับรู้บ้างนะคะ มาดูช่วงเวลาต่อจากนี้นะ พลังงานอัศวินถือถ้วยนะคะ สามถ้วยค่ะ มีพลังงานราชาถือเหรียญ เด็กถือดาบ แปดเหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่เดท โอ้โห ชัดเจนมาก มีพลังงานคนเก่าๆนั่นแหละ มนว่าลักษณะพลังงานของเขาเหมือนกับจะมา rebirth อะไรบางอย่างนะคะ ในความรู้สึกของคุณ หรือว่าความเป็นไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือฟื้นพลังงานอะไรเก่าๆเข้ามาโฟกัสที่คุณ เข้ามาทุ่มเท หรือว่าทำให้คุณรับรู้ได้ถึงการ support ความรู้สึกที่มีให้นะคะ การช่วยเหลือที่แบบว่าคุณจะได้รับจากเขาในช่วงเวลานี้ เขาอย่างน้อยเนี่ยเขาอยากจะ keep connection กับคุณไว้ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีการแบบไหว้วานในการใช้ connection ต่างๆที่มีอยู่นะคะ ถึงคุณเนี่ยในการช่วยเขาในการที่จะกลับเข้ามาขอโทษ ขอโอกาสจากคุณก็ได้นะ มีการแบบว่าไหว้วานเพื่อนอะไรแบบนี้ได้ ถ้าใครที่มีแบบ connection เชื่อมต่อถึงถึงกันของกลุ่มเพื่อนของเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีพลังงานอัศวินถือถ้วยเนาะ โอกาสในเรื่องราวของโมเมนต์ช่วงเวลาดีๆที่เขาจะ take time แล้วก็พยายามจะหาโอกาสหาเวลาที่จะได้มีโมเมนต์ดีๆนะคะ โมเมนต์ที่เป็นแบบ sweet time romantic time กับคุณนะคะ เอ่อ เหมือนว่าเขาจะพยายามหาโอกาสณจังหวะนั้น การ take action ของเขาเนี่ยถามว่าเป็นไปยังไง เหมือนว่าก็อาจจะมีทั้งในส่วนที่คุณพึงพอใจ แล้วก็อาจจะมีทั้งในส่วนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นไปแบบที่คุณคาดหวังอะนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าความรู้สึกของคุณเนี่ย ถ้าเขามีการ take action เข้ามานะคะ จะเป็นยังไงเอ่ย ความรู้สึกของคุณถ้าเขามีการ take action เข้ามาแล้วเนี่ย เป็นยังไงคะ มีพลังงาน The Devil นะคะ ชาวธาตุไฟจะรู้สึกยังไง สิบ เหรียญ แปด ดาบ อือหือ ห้า เหรียญ พลังงาน สาม ดาบ The Empress ค่ะ คุณว่าคุณก็พยายามอยากที่จะยกโทษ อยากที่จะให้อภัย มันมีพลังงานการฮีลจิตฮีลใจนะจ๊ะ แต่ก็อาจจะยังรู้สึกถึงสถานการณ์ ความเจ็บช้ำ ความผิดหวังเสียใจที่ผ่านผ่านมานะคะ โอกาสมนว่าคุณก็ยังมีความผูกพันอยู่กับเขาแหละ แต่คุณรับรู้ได้ถึงเงื่อนไขข้อจำกัดที่มีในความสัมพันธ์อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็มนว่าตัวคุณจะพยายามแบบว่าอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ safe zone ความรู้สึกดีไหมก็ดี แต่ว่ามันยังไม่ดีที่สุดประมาณเนี้ยนะคะ ตัวคุณก็เหมือน เหมือนว่าคุณพยายามจะเติมเต็มอะไรหลายอย่างให้มันเต็มอะด้วยตัวของคุณเองก่อนประมาณนี้นะคะ แต่มันก็มีสิ่งเร้าอะไรต่างๆที่รบกวนคุณมากมาย ภาพรวมมันยังไม่ได้อยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าแบบเปิดใจอย่างเต็มที่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะ คนคนนี้นะเขามีเป้าหมายยังไงในการที่จะเข้ามา take action ต่างๆนะคะ ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะ เขามีเป้าหมายอะไรยังไงบ้างคะ คนคนนี้น่ะเป้าหมายของเขานะคะ ในการที่จะเข้ามา take action นะ มีพลังงาน แปด ดาบค่ะ พลังงานไพ่เดทขึ้นมานะคะ ห้า ถ้วย อ่าฮะ เจ็ด เหรียญ แปด เหรียญ มันขออีกหนึ่งใบนะคะ โอ้ สิบ ถ้วยนะ คนคนนี้เขาชัดกับเป้าหมายของเขาแหละ เขาอยากจะเคลียร์อะไรที่มันค้างคาในใจ แล้วก็เรื่องราวที่เป็นเงื่อนไขอุปสรรคอะ อยากจะเคลียร์จบไปแล้ว จะพยายามจะอดทน จะรู้สึกว่าอยากเรียนรู้กับความสัมพันธ์นี้ อยากให้คุณให้โอกาสเขา เรื่องราวที่เคยผิดพลาดสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ความผิดหวังเสียใจ ความเศร้านะคะ หรืออะไรที่ผ่านมาในอดีตมันยังยึดติดติดตรึงอยู่ในใจเขาอะนะ มันเหมือนกับเขาก็ยังมองกับสถานการณ์อะไรที่ผ่านมาอยู่ ไม่ได้มองสิ่งที่เขามีอยู่ณปัจจุบัน มันว่าเขายังยึดติดกับเหตุการณ์เก่าๆว่าน่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้ หรือโอกาสที่ทำพลาดทำผิดไปนะคะ มีพลังงานการอยาก rebirth หรืออยากจะ ending กับปัญหาจบกับปัญหาต่างๆที่มีด้วยก็ได้นะคะ พลังงานในตอนนี้มนว่าเป็นลักษณะของการที่เขาอยากทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปได้แบบว่า happy ending อะ อ่า มีความสุขสมหวัง เป็นสุขสมหวังในรูปแบบของเขาแบบกลับมาเป็นครอบครัว กลับมาเป็น กัลยาณมิตร หรือว่ากลับมาเป็นอะไรที่มีความผูกพันอยู่ร่วมกัน หรือว่าเป็นความรู้สึกดีๆที่ fulfill ในใจที่เติมเต็มความรู้สึกได้ทำให้ใจฟูได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมนมองว่าเขาก็น่าจะหวังถึงการกลับมาเป็นคู่กลับมาเป็นครอบครัวกันน่ะนะคะ ในหลายๆเคสอะนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าทิศทางหรือว่า outcome ที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ จะไปในทิศทางไหนเป็นยังไงบ้างนะ มาดูกันนะคะ มีพลังงานสองถ้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ สิบดาบจ้า Justice นะคะ พลังงานสี่ถ้วย แล้วก็ The Emperor ค่ะ มนว่าก็มีโอกาสในการที่จะได้พูดคุยกันมากขึ้นนะคะ พลังงานมีการพูดคุยตัดสินใจกันด้วยเหตุผล ยึดหลักของเหตุผลและความถูกต้องมาก่อนนะคะ ความสัมพันธ์นี้คุณจะรับรู้ได้ถึงความแฟร์ความยุติธรรมที่เกิดขึ้น อย่างน้อยๆก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้มีการแบบเหมือนกับเอาเปรียบกันและกันนะคะ อาจจะไม่ได้เหมือนกับสถานการณ์อะไรที่ผ่านมาเนาะ ตัวคุณช่วงเวลานี้มนว่าพยายามจะ healing heal ใจ ตัวเขาเองก็เหมือนกัน บทสรุปออกมามันจะมีการจบอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นการจบกับปัญหาก็ได้นะคะ หรือว่ามีแนวทางในการที่จะเยียวยาหัวจิตหัวใจซึ่งกันและกันเนาะ อืม มองว่าค่ะจะมีการพูดคุยกันด้วยเหตุผลมากขึ้นจริงๆ และเป็นมุมมองในการที่จะต่อยอดไปถึงความมั่นคงหรือรูปแบบความสัมพันธ์ที่แบบเป็นผู้ใหญ่กันมากขึ้น พยายามมองข้ามจุดที่แบบไม่ควรโฟกัสอะ แต่มันก็รู้สึกว่าอาจจะมีพลังงานของใครบางคนในความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่อยากโฟกัสในเรื่องราวนี้มากเท่าไหร่นักนะคะ มนมองว่าอาจจะเป็นตัวคุณ คือตัวคุณอาจจะพยายามเพิกเฉยกับสถานการณ์เหตุการณ์ที่ผิดพลาดมาแล้วในอดีตของเขาด้วยก็ได้อะนะ อ่า มีโอกาสแหละของการเปิดโอกาสนะคะ ให้เป็น ช้อยส์ เป็นตัวเลือก เพราะว่าคุณเองก็อาจจะมีความรู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่เขา take action มาใน step หนึ่งนะคะ แต่มันก็มีความรู้สึกว่ามันมี passion แหละ แต่ว่าคุณก็อาจจะมีตัวเลือกไง มีพลังงานสองถ้วยเนี่ยรู้สึกว่ามีโอกาสทางความรักด้วย แล้วว่าตัวคุณตัวเขามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ยังลิงก์กันอยู่ ยังมีอะไรบางอย่างที่ยังรู้สึกว่ามันมีความเหมือนกัน มีความเชื่อมต่อเชื่อมโยงถึงกันได้อะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะในส่วนของพลังงานที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้อีกนะคะ ขยายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ outcome ที่จะเกิดขึ้นนะคะ เป็นยังไงเอ่ย มีพลังงาน The Lover มาเลยนะจ๊ะ The Lovers สองถ้วย โอ้โห อือหือ <laughs> เจ็ดถ้วย มันจะบอกว่าแบบ โอ้โห confirm แล้ว confirm อีก The Wheel of Fortune นะคะ The Magician อ่ะ มีความรู้สึกว่านะ ยังไงก็แล้วแต่นะ มีโอกาสของการเป็น choice เป็นตัวเลือกกันแน่นอน คนที่เขาจะมาขอโทษแล้วขอโอกาสถามว่าเขาจะได้รับโอกาสนั้นไหม มนว่าได้ แต่ว่าตัวคุณไม่ได้ปิดใจกับ choice ตัวเลือกอื่นๆด้วยไง เพราะว่าตัวเลือกเยอะมาก ต้องบอกแบบนี้ ทั้งสองถ้วย ทั้งเจ็ดถ้วย แล้วก็มี The Lover ด้วยนะคะ มีคนเข้ามาชื่นชอบคุณ มี passion ในเรื่องราวความรัก ความสัมพันธ์มากๆเลย ในช่วงเวลานี้อาจจะค่อนข้างมีเสน่ห์หรือว่ามีแรงดึงดูด กับคนที่แบบว่าเขาอยากจะเข้ามาทำความรู้จักคุณน่ะ มนมองว่าคุณนะจะมีโอกาสทางเลือกเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็อยู่ในจุดของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าถามถึงคนที่เขากำลังจะมาขอโทษคนนี้มนก็ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ก้าวหน้ามากขึ้น คุณอาจจะรู้สึกดีขึ้น อ่า ถามว่าให้อภัยไหม อันนี้ตอบไม่ได้ แต่รู้สึกว่าคุณจะ feeling ที่แบบเป็นอะไรที่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีล่ะ เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนั้น แล้วก็จะมีการปรับตัวกันเกิดขึ้นนะคะ มีการตั้งเป้าหมาย manifest ดึงดูดสิ่งที่ใช่เข้ามาด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไพ่เขาอยากที่จะแนะนำอะไร ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูบ้างนะคะ ไปดูกันนะไพ่อยากที่จะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ มีพลังงาน The High Priestess นะคะ มีพลังงานแปดถ้วย The Chariot นะคะ แปดดาบ แล้วก็สามเหรียญนะคะขึ้นมานะ คุณรู้สึกว่าพลังงานในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ อยากให้ตัวคุณน่ะค่ะ แบบว่าเดินออกจากสถานการณ์ที่มัน toxic ก่อนนะ ถ้าในเวลานี้ถ้าใครยังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่โอเคเนาะ มันรู้สึกว่าคุณเลือกที่จะเดินออกมาได้นะคะ กำจัดในเรื่องของ condition อุปสรรคต่างๆทิ้งไปเลย แล้วก็ถ้ามีปัญหาคุณสามารถเคลียร์หรือหันหน้าพูดคุยกันได้ ถ้าคน ถ้าคุณมีคุณที่แบบที่กำลังดีลอยู่ มีคนที่กำลังดีลอยู่นะ แล้วก็มนรู้สึกว่าช่วงเวลานี้ถามว่าดูแลในเรื่องของจิตใจตัวเอง มันอาจจะยังเกิดสภาวะที่แบบลังเลไม่ได้เสถียรมากนักว่าเราไม่แน่ใจว่าเราแบบว่าจะอยากมีคู่หรือไม่อยากมีหรืออะไรยังไง ความรู้สึกในช่วงเวลานี้มนว่าดูแลจิตใจตัวเองให้มันอยู่ในจุดที่สมดุลมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะจ๊ะ ให้ชาวธาตุไฟนะ มีพลังงาน สามถ้วย หกถ้วยนะคะ อาจจะออกไปพบปะเพื่อนฝูงมากขึ้นก็ได้นะ โฟกัสกับในเรื่องของการงานความสำเร็จต่างๆนะคะ มีไพ่ ในเรื่องราวของความรักเนาะ อัศวินถือถ้วยนะคะ โมเมนต์ โอกาสช่วงเวลาดีๆ ก็กำลังจะได้มีแหละ แต่มนว่าช่วงเวลานี้ ฮีลใจรักษาใจให้แข็งแรง ปรับฟื้นฟูสภาพจิตใจของเราให้อยู่ในแบบเลเวลปกติ อืม ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีกันนะคะ ชาวเมถุนนะ ชาวเมษ ชาวธนู ชาวสิงห์นะคะ ประมาณนี้เลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้รับเอาไปแต่พลังงานบวกๆนะ ถ้าส่วนไหนฟังแล้วไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ